เป็นสาวเหนือเจ้า ชื่อว่าชื่อเอื้องดอยเจ้า ปีนี้ยังไม่ได้19 ปีแล้วเจ้าเป็นสาวแต่บ่เคยผ่านมือชายใดเจ้าบ่สาวธรรมดาสาวพิเศษ เป็นแม่บ้านเจ้าอยู่มา4 วันนะเจ้า
จะมาทำความสะอาดหรือจะมารับปอบผีฟ้า เป็นเราเพิ่งมาทำงานใช่ไหม
อ๋อใช่เจ้า
เป็นคนไหนเนี่ย
เป็นคนเหนือเจ้า
อ๋อคนเหนือเหนือเชียงใหม่เชียงราย
เหนือขอนแก่นไปนิดหน่อยเจ้า อุดรเจ้า
พูดเหนือได้อ่ะ
อ๋อ พ่อ
อ๋อพ่อเป็นคนเหนือ
เป็นคนยโสธร
พ่อเป็นคนยโส
แม่
แม่อ๋อแม่เป็นเอื้องเหนือ
เป็นคนกาฬสินธุ์เจ้า ไปโตเจ้าเป็นคนเชียงราย
แล้วชื่ออะไรล่ะ
เอื้องดอย
เอื้องดอย
เอื้องดอยนามสกุลเอื้องดอยสมอยมุย
มาอยู่ที่นี่ต้องทำงานไม่ใช่ตื่นสายรู้ไหม
ร่อนตื่นตี 5เจ้า
เอาทำไมเพิ่งลงมา
ติดหัวอยู่เจ้า
นี่แต่งตัวมาทำความสะอาด
เจ้า
นี่จะมึงไปเที่ยวมึงไม่แต่งตัวข้ามคืนเลยเหรอ
ได้ความสำคัญในการแต่งตัวเจ้าสาวเหนือต้องเต็มที่เจ้าต้องมีสิ่งต้องมีดอกไม้เจ้า
อายุเท่าไหร่เราฮะ
19เจ้า
9เหรอ
เจ้า
มีแฟนยังล่ะ
ยังมีเจ้าสิ่งอยู่เจ้า
รูปร่างก็น่าซิงหรอก โทษนะไม่ได้ตั้งใจอ่ะ นะ
ไม่เป็นไรค่ะ
แล้วก็มาอยู่นี่แล้วก็บอกพ่อบอกแม่หรือเปล่าเนี่ยมาทำงานที่นี่นะ
ไม่บอกค่ะบอกแม่กับพ่อว่าเป็นสาวธนาคาร
จบอะไรมาเราฮะ
จบป.2ค่ะ
แล้วพ่อแม่จะเชื่อเราธนาคารเนอะ
พ่อแม่บอกว่าเรียนไปก็แค่นั้นนะคะมาทำงานหาเงินหรือว่าหาผัวรวยเอาค่ะ
บอกเจ้า ไม่ได้ มันช้าได้ในจังหวะที่คนช้า
อ๋อ
แต่ในจังหวะโต๊ะโต๊ะอย่างเงี้ยเธอต้องโต๊ะตามจังหวะ
แม่สอนได้นะเจ้า ขอให้เรียนได้ที่นี่ที่เดียวค่ะ ไม่แถวเหนื่อยเจ้าเดี๋ยวข้ามจะไม่อยู่เจ้า
เหรอ
เจ้า
บ้านที่ดึกดื่นกลับไปไงอ่ะ
เอาวินมอไซค์เจ้า
ไม่กลัวเขาจะหลอกไปข่มขืนเลย
โอ้ยนอนมากลัวเลยเจ้าเข้าไปในซอยเนี่ยหมายังไม่หอนเลยเจ้า
นี่ฉันจะไปส่งเธอที่บ้านกันเส้นทางที่ไปบ้านเธอข้างทางมีโรงแรมไหม
มี
โอ้ตอบไม่คิดนะเนาะ นี่ ตั้งใจทำงานนะ
เจ้า
อะไรจะเกิดก็มันเกิดฉันเกิดมาฉันไม่เคยมีความรู้สึกอย่างนี้มาก่อนเลยนะหมายว่าฉันจะดูแลเธอแล้วกันนะ
เจ้า
แล้วก็ค่อยว่ากันไปเราจะเป็นฐานะไหน ไปมาส่งเออ